พวกเราสังเกตนะครับว่างานช่างทุกแขนงลงคนไทยโบราณมีความเชื่อเรื่องครูอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นโขนละคร งานช่างทุกแขนงพอถึงเวลาต้องไหว้ครู
จากขวาไปซ้ายเนาะ
ค่ะ
ตีบาทตีขอบบาท
ตีขอบบาท
ประกอบบาท
ค่ะ เชื่อมบาท
เชื่อมบาท
ตีตะเข็บบาท อันนั้นลายรูปทรง
ค่ะลายบาท
พอลายรูปทรงเสร็จก็ตะไบให้ขาว
อืม
แล้วก็เอาไปบ่มด้วยไฟ
อันนี้เป็นเหล็ก เหล็กที่เขาจะมาต่อบาท อันนี้ เหล็กขอบเส้น อันนี้เป็นขอบครับ
อืม
ตัวหนา
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูเขาตีขอบ
อืม
อีกทีหนึ่งดูต่อบาทก่อนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูขั้นตอนที่หนึ่งเอาขั้นตอนที่สองก่อนนะเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะวนไปตรงนี้
อืม ทำไมคะแต่ละบ้านจะทำแค่แบบเดียวอย่างนั้นหรือไงคะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยผมให้เขาทำที่ถนัดใครถนัดมันจะได้เร็วกว่า
อ่า อ๋อบ้านหนึ่งเนี่ยสามารถทำออกมาเป็นบาทได้เลยไหมคะ
ก็แล้วแต่บางคนครับ
อ๋อ
บางคนก็ไม่ได้หรอกครับบางคนก็ได้แค่ที่เขาถนัด
แล้วเราก็ส่งไปอีกบ้านหนึ่งเงี้ยเหรอคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับส่งไปอีกบ้านหนึ่งอย่างเนี้ยเขาต่อเสร็จก็ส่งไปหาช่างเชื่อม
ค่ะ
ช่างเชื่อมเสร็จก็ส่งมา ตีตะเข็บช่างตีตะเข็บ
เออค่ะ
ตีตะเข็บบาท
ค่ะ
จะเป็นอุตสาหกรรมชุมชน
ใช่ครับได้ให้ทุกคนมีรายได้
อืมอืม อืม
ไม่ใช่ว่าเราทำ ถูกกว่าไม่ใช่ทุกมันราคาเท่ากัน
อืม
ทำเองอะถูกกว่าเพราะว่าเขาทำคนเดียวได้คนเดียว
อืม
มันจะถูกกว่า แต่ถ้าเรากระจายรายได้อย่างเงี้ยถึงเรามันก็จะกำไรน้อยแต่ทุกคนมีรายได้
ค่ะ ค่ะ นี่เมื่อกี้เขาแกะแกะแกะออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็มาต่อแบบนี้อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มาต่อเข้าอย่างนี้ใช่อันนั้นยังไม่เสร็จอันนี้เสร็จแล้ว
ค่ะอ๋อ
ต่อเสร็จแล้ว
ค่ะก็เป็นอะไรที่มันแปลกดีเนาะ
เขาทำพันสวยอยู่ครับมัน
ค่ะ เหมือนเย็บผ้าเลย
ใช่ครับ
อืม
มัน
ที่น้องเขาทำตัวนั้นที่เป็นเย็บเย็บ
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้เสร็จแล้วเอาสองอันมาสอดกัน
ใช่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 
ใช่
นี่แค่สอดใช่ไหมคะ
ต่อแล้วก็มาตีกับค้อนครับ
เอามา เอามาตีเพื่อให้
ตีเข้าไป
แล้วไอ้ตรงนี้คือ
ไอ้ตรงเนี้ยลบเดี่ยว
อันนี้เขาจะ
การหลุดให้มันอยู่ไม่ให้มันดีดออก
เชื่อมกันหลุดก่อน
เชื่อม
ก่อนที่เราจะเข้าหน้าวัวเนี่ยเราก็ไปเชื่อมแต้มไว้ก่อนไม่ให้มันหลุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เมื่อกี้ค่ะ
ก่อนที่จะไปเข้าไปต่อบาก็ต้องตีขอบก่อน
ตีให้โค้งเหรอคะ
ใช่
นี่โค้งก่อนโค้งนี่
อ๋อเราทำโค้งก่อน
โค้ง
เพราะเหล็ก
อ๋อ
ไฟเนี่ยที่เขาซื้อไปอย่างเงี้ย
อันนี้คือกำลังตีให้โค้ง
เขามันใช้ไม่ได้ตอนนี้จะเป็นสนิม
อ๋อ
แล้วตันเหล็กอะ ตันเหล็ก
แล้วเอา
โอ้
หนุ่ม
เข้าลายตรงนี้
เนี่ยหนุ่ม
ตั้งแต่เรียนแล้วทำละ
ตอนที่หนึ่ง
อืม
คนเดียวทำไม่ได้ไงบาทเนี่ยที่วงเนี่ย
ค่ะ
คือเนี่ย
ตีมา
คือตรงนี้เสร็จเลยขอบอะ
อืม
ที่จะเรียกทรงหัวเสือ
ค่ะ
นี่ตรงมะนาว
หัวเสือ8 ชิ้นนี่มะนาว
อืม
เดี๋ยวผมก็ต้องทำให้กลมทั้งใบ
อ๋อเป็นหน้าที่ของเฮีย
พอกลมเสร็จแล้วก็ ป้าก็จะตีให้เรียบอีกที เหมือนกับเก็บงานตีให้เป็นเกล็ดปลาเป็นเม็ด
อืม ค่ะ ค่ะ
โชว์เม็ดให้มันเรียบอีกทีแล้วก็ไปตะไบ
แล้วก็สบายอีกรอบ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ
นี่อย่างนี้เลยให้มันเรียบให้เรียบเป็นแบบนี้
อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตรงเนี้ย
อันนี้ก็ใกล้นะใกล้
ค่ะเออ
อันนู้นก็
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ เรียกว่าขั้นตอนตี
ตีค่ะตีเนื้อ
ตีเนื้อให้เรียบ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
จะเป็นขั้นตอนที่6
อ๋อค่ะ เออหนูชอบชุมชนนี้จังเลยค่ะคือมาทุกคนต่างค่อยๆทำทีละอย่างทีละอย่างไปค่ะ
ค่ะ ใช่แต่ว่าทำกันคนละอย่าง
เดี๋ยวนี้ไม่มาทำแล้วเหรอเป๊กอ่ะมีแต่คนแก่
มันยังไม่ถึงเวลาครับ
ยังไม่ถึงเวลา
ได้ อย่างผมอะแต่ก่อนก็ไม่ได้ทำนะ
ค่ะ
ผมก็ไปทำก่อสร้างเงี้ยเรียนจบแล้วก็ไปทำเหมือนที่เราเรียนก่อน แล้วอย่างเงี้ยเราอยู่ตัวแล้วเราก็กลับมาทำบาตร แต่บาตรบ้านบาตรดูง่ายครับข้างในมันมีตะเข็บเห็นไหม เป็นรอยตะเข็บ นี่เป็นงาน8 ชิ้น มันมีงาน8 ชิ้นกับงาน6 ชิ้นถ้างาน6 ชิ้นจะไม่มีตรงกลาง
นี่คือขอบ
ตรงกลางฝั่งนี้ไม่มี
เมื่อกี้ก็คือเอามาใส่
ใช่ขอบนี้ก็คือตัวนี้ที่เขาตี
ตีเป็นเนื้อเดียวกันเลยอ่ะ
ใช่ครับ
สวยมาก
ถ้าเป็นลงมะนาวหัวเสือจะไม่ค่อยมี ถ้าขายดีน่าจะเป็นหัวเสือขายดีที่สุด คือข้างล่างข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่ครับเวลา จับง่ายด้วย นี่เลย
อันนี้เรียกว่าทรงหัวเสือ
หัวเสือครับ
อันนี้ทรง
ก็แต่ก่อนน่ะพระเขาจะใช้ที่ว่าตะไบเรียบหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้เขาเห็นรอยตีเม็ดเขาเอาแค่นี้พอ
อันนี้ทรงมะนาว
มันจะสวยกว่า